No contest! It's a draw, ladies and gentlemen.
บัวขาวขอโทษแฟนมวยกลางเวทีหลังชกไม่เต็มร้อย เหตุบาดเจ็บจนเกือบถอนตัว ถือเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยนะครับสำหรับศึก RWS Legend of Rajadamnern ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ 9 กันยายน ปี 2566 ที่ผ่านมา โดยนักมวยไทยชื่อดังครับอย่างบัวขาวบัญชาเมฆซัดกำปั้นดวลเดือดกับยาสุฮิโร่คิโดะอดีตแชมป์ K1 ปี 2008 ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง 3 ยก ก่อนจะไม่มีผลการตัดสิน เนื่องจากเกิดเหตุไม่คาดฝันจนทำให้ต้องยุติการชกไปในที่สุดสำหรับศึกครั้งนี้ไม่มีผลตัดสินแพ้ชนะนะครับ เนื่องจากเกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อศีรษะของบัวขาวและคิโดะเกิดกระแทกกันระหว่างการชกในยกที่ 3 จนฝ่ายนักมวยญี่ปุ่นศีรษะแตกทำให้ไม่สามารถแข่งขันต่อได้
By way of accidental doctor stoppage. All the judges have declared this bout no contest. It's a draw, ladies and gentlemen.
ก็พิจารณาแล้วนะครับว่าเกิดจากอุบัติเหตุครับ
ระบุให้มวยคู่นี้ครับ ไม่มีผลการตัดสินครับทำให้เสมอกันทั้งคู่ครับ
ซึ่งด้านบัวขาวได้ให้สัมภาษณ์กลางเวทีโดยนักชกวัย 41 ปี กล่าวขอโทษแฟนมวยที่เข้ามาชมการชกไฟต์ดังกล่าว โดยระบุว่าบัวขาวมีเรื่องหนึ่งจะบอก มีเรื่องในใจจะบอก จริงๆแล้ววันนี้บัวขาวเกือบไม่ได้มาชก รู้ว่าทุกคนรอดูเมื่อ 5 วันที่แล้วบัวขาวเกิดอาการป่วย และไม่ได้มาแถลงข่าว เลยส่งคิโดะมาแถลงข่าวคนเดียว เพราะบัวขาวรักษาตัวอยู่ เหตุเกิดฉุกเฉินมาก โดยเกิดอุบัติเหตุกล้ามเนื้อกระตุกปรึกษาทางทีมงานว่าจะเอายังไงดี จะยกเลิกการชกในครั้งนี้ก็ไม่ได้ ก็เลยลองรักษาดูเมื่อ 5 วันที่แล้ว ทุกคนในทีม RWS เดือดร้อนกันมาก ผมกับทีมงานผู้จัดการก็พยายามหาทางออก และก็รักษาตัวจนได้มาต่อยในวันนี้ ก็ขอโทษทุกคนที่วันนี้จริงๆแล้วอาวุธแข้งอาวุธเตะต้องออกเยอะ แต่เนื่องจากขายืนไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ แต่เราก็ใจสู้ เรารักษาจนเมื่อคืนก็ยังตัดสินใจว่าเราจะเอายังไงดี จะถอนหรือไม่ถอน ในที่สุดใจสู้จนชกให้ทุกคนได้เห็นวันนี้ ขอโทษทุกคนที่วันนี้ได้เห็นการออกอาวุธบัวขาวน้อย เตรียมเตะอย่างเดียวเลยเต็มๆ ขอโทษที่ทุกคนไม่ได้เห็นวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ครับ ขอบคุณครับ เรียกได้ว่าศึกครั้งนี้นะครับก็ทำให้ได้เห็นสปิริตของบัวขาวไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ยังไงไทยแลนด์ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้พี่บัวขาวกันเยอะๆนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ